ด้วยเศษแห่งผลกรรมของท่านนั้นเมื่อท่านบวชแล้วจึงมีรูปหญิงสาวติดตามท่านเป็นเงาตามตัวอยู่เสมอ เรื่องราวของท่านนั้นทราบไปถึงพระเจ้าปเสนทิโกศลผู้เป็นองค์พุทธศาสนูปถัมภกทรงมีพระดำริที่จะกำจัดมลทินพระพุทธศาสนาให้สิ้นไป จึงเสด็จไปยังที่อยู่ของพระฐานะเถระ ขณะนั้นพระฐานะเถระอยู่ในห้อง เมื่อทราบว่าพระราชาเสด็จมาจึงออกไปรับเสด็จข้างนอกภาพที่พระเจ้าปเสนทิโกศลได้ทอดพระเนตรเห็นก็คือ ภาพหญิงสาวยืนอยู่ข้างหลังพระฐานะเถระสมจริงดังข่าวลือ จึงเสด็จเข้าไปใกล้ๆเพื่อทอดพระเนตรให้เห็นชัดๆแต่ภาพนั้นกลับหายไป จึงขออนุญาตท่านเข้าไปตรวจดูภายในห้อง ทรงตรวจดูด้วยพระองค์เองอย่างละเอียดก็ไม่พบหญิงสาวคนนั้น จึงเสด็จออกมาข้างนอกประทับยืนที่เดิมก็ทอดพระเนตรเห็นภาพหญิงสาวนั้นเหมือนเดิมอีก พระองค์ทรงทดลองเสด็จพระดำเนินเข้าเข้าออกออกหลายครั้งจนแน่พระทัยว่า รูปหญิงสาวนั้นไม่ใช่ของจริงคงเป็นรูปที่เกิดขึ้นจากกรรมเก่าของท่านเอง ทรงแน่พระทัยว่าไม่ใช่ความประพฤติผิดลามกอย่างที่เป็นข่าวลือกัน ทรงพระดำริว่า พระเถระคงจะลำบากด้วยอาหารบิณฑบาตอันเนื่องจากประชาชนรังเกียจท่าน จึงกราบนมัสการนิมนต์ให้ท่านเข้าไปบิณฑบาตในพระราชวังทุกวัน ทรงให้ความอุปถัมภ์บำรุงท่านด้วยปัจจัยสี่มิให้ท่านต้องวิตกกังวลใดๆอีกต่อไป พระกุฏฐานะเถระตั้งแต่นั้นมา ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเพราะได้รับอาหารที่ดีสุขภาพจิตก็ดีขึ้นเพราะไม่มีคำพูดเสียดสีต่อว่าเยาะเย้ยเย้ยหยันเป็นต้น ท่านจึงมีโอกาสบำเพ็ญเจริญวิปัสสนากรรมฐานอย่างเคร่งครัดไม่นานนักก็ได้บรรลุเป็นพระอรหัตผล และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมารูปหญิงสาวก็หายไปไม่ปรากฏอีกเลย ต่อมาได้มีมหาอุบาสิกานามว่าสุภัทธากราบรัตนาพระบรมศาสดาพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์500รูปไปสู่อุคหนคร เมื่อถึงเวลาแจกภัตตาหารพระอานนทเถระรับหน้าที่แจกสลากแก่ภิกษุสงฆ์ขณะนั้นท่านพระกุฏฐานะเถระได้แสดงอภินิหารเหาะขึ้นไปบนอากาศบรรลือสีหนาทแล้วขอจับสลากก่อน ซึ่งพระอานนทเถระก็ให้ท่านจับก่อนตามประสงค์แม้ในการแจกภัตด้วยสลากครั้งอื่นๆท่านก็จะบรรลือสีหนาทและขอจับสลากเป็นท่านแรกทุกครั้ง ด้วยเหตุนี้พระบรมศาสดาจึงทรงยกย่องท่านในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้จับสลากเป็นที่หนึ่ง ท่านดำรงอายุสังขารช่วยกิจการของพระพุทธศาสนา สมควรแก่กาลเวลาแล้วก็ดับขันธปรินิพพาน